สลามอะลัยกุมวะเราะมะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์นะคะ สวัสดีนักเรียนห้องป .1/1 นะคะ วันนี้เรามาเจอกันในวิชาภาษาไทยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาฝึกอ่านบทที่ 2 เรื่องภูผากันนะคะ ให้นักเรียนหยิบหนังสือภาษาพาทีนะคะ เล่มนี้ขึ้นมาเลยนะคะ และเปิดไปหน้า 15 นะคะนักเรียนหาเจอหรือยังเอ่ย เดี๋ยวเราจะมาฝึกอ่าน2รอบนะคะ ซึ่งรอบแรกนะคะ คุณครูจะให้นักเรียนอ่านตามคุณครูก่อนนะคะ และในรอบที่2เราจะมาอ่านพร้อมกันนะคะ พร้อมหรือยังเอ่ย เรามาอ่านตามคุณครูกันเลยนะคะ ภูผา ภูผามีพ่อ ภูผามีแม่ พ่อให้ภูผามาหา พ่อให้ภูผาดูแลใบโบก พ่อให้ภูผาดูแลใบบัว ภูผารักใบโบก ภูผาดีใจได้ดูแลใบโบก ภูผารักใบบัว ภูผาดีใจได้ดูแลใบบัว ใบโบก ใบบัว รักภูผา พ่อแม่รักภูผา รักใบโบก รักใบบัว ภูผา รักพ่อ แม่ รักใบโบก รักใบบัว ใบโบก ใบบัว รักภูผา รักพ่อ รักแม่ เก่งกันมากเลยค่ะสำหรับในครั้งที่2นะคะ ให้นักเรียนย้อนคลิปไปอ่านพร้อมคุณครูได้เลยนะคะ ในส่วนของการบ้านในวันนี้นะคะ ให้นักเรียนนะคะ ฝึกอ่านบทที่2เรื่องภูผานะคะ กับผู้ปกครอง เมื่อนักเรียนอ่านเสร็จแล้วนะคะ ให้ผู้ปกครองลงชื่อกำกับด้วยนะคะ และอย่าลืมนะคะ ถ่ายหน้าการบ้านส่งมาให้คุณครูด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ฝากนักเรียนไว้เพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ